อยากดวลกับ อิคคิว ดวลไหม
ก็มาดิครับ
โอ้ โอ้ สองครับสอง โอเค
โอ้โห โอ้โห สไลด์ยิงเลยเว้ย สไลด์ยิงเลย เท่เท่มากเมื่อกี้เท่มาก
สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังเดินทางอยู่นะฮะ
สวัสดีครับ
ก็อีกไม่กี่นาทีก็จะถึงแล้วประมาณสิบนาที ทางที่ขึ้นเนี่ย คือมัน
ความรู้สึก
ทำบรรยากาศให้เหมือน
ในหนังอะทุกคนฆ่าซอมบี้
เออ เหมือนเราจะไปต้องไปลุยกับซอมบี้อะครับ เพราะว่าทางที่เราไปเล่นเนี่ย มันค่อนข้างจะแบบน่ากลัวนะแบงค์มันเป็นแบบแนว dark dark ลางๆยังไง
ถ้าไม่ไม่ใช่คนที่รู้จริงๆเนี่ยไม่คือไม่สามารถมาได้นะนึกว่ามันเป็นแบบพื้นที่แบบร้างอะไรไปแล้วอย่างเงี้ยนะ
อ่าใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทางเป็นยังไงไป อันนี้คือห้างห้างที่เขาปิดไปแล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อคือก็คือห้างร้างอ่ะถ้าพูดตรงๆนะครับ
ตรงเนี้ย
เอ้ยเนี่ยเป็น อยู่ทางใช่ทางนี้เหรอครับ ครับเราก็ถึงเรียบร้อยครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะลงไปเตรียมความพร้อมกัน แล้วเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาแต่นี่ครับทางขึ้นที่เราอยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามันค่อนข้างน่ากลัวเหมือนเรามาล่าซอมบี้
ใช่ ลาเป็นกองเลยอะ
ใช่แล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับไป
โอเคครับเดี๋ยวรอตรงนี้เลย
มีเตรียมกระสุนใหญ่มา
ไม่ใช่เป็นเมื่อวานนะยิงแล้วก็หัวขาด มันไม่ค่อยออกอะมันเบี้ยว
เฮ้ยโอเคครับได้อยู่ได้อยู่ นี่ก็เป็น แบตที่เราเตรียมมาครับนี่ โอเค อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นปืนของอาแบงค์นะ นี่ที่บอกว่าโมมาก็คือ เนี่ยเราแปลงระบบมาเรียบร้อยแล้ว นี่สลับกับแบงค์หน่อยครับขอใส่ตัวนี้หน่อยครับ เพราะว่ามันจะได้เข้าชุด
สั่งมาไม่บอก
ไปเกาะเขาหน่อย
มันก็จะใส่อย่างนี้วิ่ง โอเคครับ
ได้อยู่
เรียกงาน
อะไรชุดดำเป็นหน่วยสวัสดิ์วันนี้ชุดละกล้ามยิ่งเท่ครับพวกชุดดำนะเอาใส่แค่นี้ สำหรับวีหก
โอ้ แม็กละสี่สิบ
หมดนี่
ใช้เวลาแบบว่าพอกระสุนยิงกระสุนปรุ้นหมด ดึงนี่ออกมาครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยยังมีกระสุนสั้นดึงออกมาอีกเหรอนะขอดึงใหม่ดิ
เดี๋ยวพี่คิว
เนี่ยครับแม็กสามห้าครับ
นี่เป็นทีม เทขับครับเทขับโตโตโตโร่ครับวันนี้ มาให้ยิงอีกแล้ว
สวัสดีครับ นี่ครับวันนี้ผมเพิ่มฟังก์ชันใหม่ขึ้นมานะฮะ
ยังไงยังไง
ทำลายสายตาครับผม
แสบตาเลย ตอนแรกนี่คือหาโตไม่เจอนะพอส่องมาปุ๊บรู้เลย
เอาอยู่นี่ดีกว่า
อ่า
ลุมยิง
อันนี้เราออกมาออกมาแลกกัน
เพิ่งเห็นตัวจริงครับโอ้สวยเนี่ย
สวย
เดี๋ยวกระสุนพร้อม จะได้ไม่หาย เราเรียนแบบโตโตโตโร่ครับเห็นเขาเห็นเขาแบบ
โหด เฮ้ยอย่างนี้เหรอ
เห็นโตไม่ค่อยเห็นโตไม่ค่อยกลับฐานแล้วก็งงเฮ้ย
เออ
เพราะปกติผมกลับฐานนี่คือผมกลับแบบกระสุนไง
อ๋อไม่ได้ตายเหรอ
ไม่ไม่ค่อยตายหรอกแต่ว่าคราวนี้ไม่รู้เหมือนกัน
อืม อืม
ก็เลยนี่ครับสั่งแบบโตมาใส่แล้ว
โอ้โห
เก็บลูกกระสุน magazine นะแต่แบบนี้จะมีข้อเสียถ้าเกิดเราเทคนิคมากๆมันจะหกออกมา
ครับผม ยังไงยังไง อ๋อก็คือวิ่งมากๆจะหก
เออ
อ๋ออ๋อคือเทคนิคคือประมาณว่าถ้าเราเล่นสไลด์เล่นตีลังกาจะหกใช่ไหม
อ่า
อ๋อวันนี้ผมมาแบบตรงฟานอย่างเดียว
อืม
เขามีให้ทุกอย่างนะนี่กระสุนสั้นเขาก็มีในวิธีใส่ปืนนี้ก็ ปึ๊บ กระสุนอย่างเงี้ย
มัน reload
อืม
อ่า reload ปึ๊บใส่อย่างเงี้ยแล้วก็ลูดลงมา
อย่างไวอะ
แล้วก็ดึงออก
โอ้โห
แล้วใคร
เราก็มาดูสถานที่ครับตอนนี้เขาก็ได้จัดใหม่แล้วนะ อ่าคราวนี้เขาก็มีพนักงานมาจัดตามที่พี่แชร์บอกครับก็คือมีการขยายบังเกอร์ให้กว้างขึ้นมากกว่าคราวที่แล้วนะครับจะได้ไม่กระจุกกันที่เดียว นี่ นี่ครับ ก็มีบังเกอร์สูงบังเกอร์เตี้ยครับอันนี้
ช่วงเวลารอเขาตอนนี้พ่อก๊อฟอยากดวลกับอิคคิวดวลไหม
ก็มาดิครับ
โอเคแล้วเจอกันตัวตัวนะว่าใครโดนยิงไปกี่ชีวิตโอเค
ได้ครับ
ไป โอ้โคตรแรง หนึ่งนะหนึ่งตัวกลับไปกลับไปเริ่มก่อนพร้อมยัง พร้อมยัง สามสองหนึ่งไป
Hello, motherfucker.
โอ้ โอ้ สองครับสอง โอเค ตบเด็กครับตบเด็ก อีคิวอีกตัวเดียวตายนะคิวพร้อมไหมคิว มาเริ่ม โอเคครับ ผมย่องตั้งนานคุณจดไม่ติดอะไร กว่า กว่าผมจะมาถึงตรงนี้ ผมคุณรอผมเหรอ อุตส่าห์ย่องมาตั้งนาน จัดไปครับพร้อมไป เฮ้ย สายยิงเลยเหรอ
โอ้โห โอ้โห สไลด์ยิงเลยเว้ย สไลด์ยิงเลย เท่เท่มากเมื่อกี้เท่มาก
โอเคสองหนึ่งสองหนึ่งโอเค
เท่มากเมื่อกี้เท่มาก
เริ่ม เฮ้ยกระสุนหมดทำไงดีกระสุนหมด
โดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้วเหรอ
ฟ้าโดนแล้วอ่ะโคตรร้อนเลย
ดวลกัน มันไหมเมื่อกี้
มันครับตอนนี้เสมออยู่
ตอนแรกพ่อก๊อฟนำไปสองศูนย์นะคิวตามมาสองสองเลยเหรอ
ใช่
โอเคนี่เป็นแมตช์ตัดสินนะแต่คราวนี้เขาก็จะต่อให้คิวก็คือว่าเขาจะใช้ปืนสั้นสู้ไอคิว โอเคไหม
เดี๋ยวดูครับคนต่อครับเดี๋ยวดูสีหน้าคนต่อครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวผมยิงอัดหัวครับ
อัดหัวเลยเหรอห้ามอัดตัวนะเพราะเมื่อกี้เหมือนยิงโดนเขาไปหลายทีเขาบอกว่าไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวถ้าภาพช้าเห็นนี่คือคุณโกงนะ
คือผมหลบได้ไงผมหลบได้
หรือว่าโดนตัวแต่ไม่รู้สึก
อืมผมหลบได้ ผมหลบได้ไงผม
โกงนะ อ๋องั้นต้องยิงให้รู้สึกด้วยใช่ไหม
อ่า
ตอนนี้ สองสองครับตัดสินด้วย นัดสุดท้ายโอเค
รู้ไหมเมื่อกี้ผมไม่เห็นเขาเลยเห็นเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอะไร
ไอเนี่ย
โอเค
<laughs>
เดี๋ยวเจอกันครับทีเดียวตายครับ ถือว่าเขา เริ่มมี skill ผมต้องไม่ประมาทเขาละโอเค พร้อมยัง
เขาจะอยู่ตรงนั้นนะ เขาจะอยู่ที่เดิมครับคนนี้ อันนี้ยิงขู่นะเนี่ย ครับก็จบเกมครับเพราะเราชนะคิวไปนะ
โอ้กระสุนหมดอะอุตส่าห์จะยิงเข้าไปหน่อย
โอเคต้องเช็คก่อนนะทีหลัง
ใช่ครับ
โอเคครับพี่ก๊อฟบินไปครับ ไม่ชนมือเลย
<laughs> ผู้โดนยิงไข่ครับอย่างเจ็บ